สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับเด้อโต้งฟางซิ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ครับ ยี่สิบแปดธันวาครับ ส่งท้ายปีเก่าครับต้อนรับปีใหม่ครับ อ่ะตอนนี้ก็ พิกัดนะครับเด้อพิกัดปราจีนบุรีครับปราจีนบุรี เป็นเขาหน้าปังนะครับเด้อเป็นเขาหน้าปังครับ ลากพ่วงครับลากพ่วงโดย คูปตาแล้วครับเด้อคูปตา L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ต่อพ่วงด้วยเครื่องอัดเมสซี่นะครับเมสซี่หนึ่งสองสี่ครับเมสซี่หนึ่งสองสี่ นะครับข้อดีของเมสซี่อย่างนี้ครับ หักล่ำเลยครับกลับล่ำเลยครับ แต่ว่าก็ได้มีผลต่อย่อยครับเด้อก็ ในส่วนนี้บ่แนะนำครับบ่จะบ่แนะนำครับ นี่ก็เป็นรถพ่อยครับเป็นรถพ่อยที่ ที่ทีมงานครับทีมงานครับ ลากพ่อยอยู่ที่สองคันครับตัวนั้นเป็นรถรถพ่อยก็เป็น L สี่ เจ็ด ครับ L สี่ เจ็ดศูนย์แปด ครับ L สี่ เจ็ดศูนย์แปด อีกคันหนึ่งก็เป็น L สี่ ศูนย์หนึ่งแปด ครับ ก็แต่ละคันนี่จะจะใส่รถ รถไถแต่ละคันนี่จะจะใส่ทีมงานครับทีมงานสองคนครับทีมงานสองคนตอนตอนหนึ่งคันนะครับ แถวหนึ่งก็แล้วแต่ความเหมาะสมครับร้อยกว่าก้อนครับร้อยกว่าก้อน ตัวนี้ก็จะ โดดลุ่มครับโดดลุ่มก็ อีกทีมหนึ่งก็ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วก็จอดพักกินเขาครับจอดพักกินเขาคือว่าการการกินนะครับเนาะการกินเขาการพักเที่ยงการ แล้วแต่สะดวกครับแล้วแต่สะดวก เขาก็บ่ได้บังคับบ่ได้บังคับว่าจะต้องกินพร้อมกันบ่ สะดวกตอนไหนกินตอนนั้นครับสะดวกตอนไหนกินตอนนั้น นี่ผมจะให้เบิ้งครับเด้อจะให้เบิ้งจะให้ส้มครับเป็น เป็นรถถ้อยครับรถถ้อยที่ ทีมงานครับทีมงานนี่ครับเป็นแสงโอ้ยแสง ก่อนเม็ดสี่หนึ่งสองสี่กับจะสวยครับสวย ก่อนเลี่ยมครับเนาะก่อนเลี่ยม นี่ครับผมให้ จะรีวิวครับรีวิวแต่แต่ละขั้นเนาะ แต่ละขั้น นี่ก็จะใส่อยู่ที่สามสั้นครับสามสั้นครับร้อยกว่าก้อนครับ สามสั้นจะร้อยกว่าก้อน อ่า โทรศัพท์จะ ถ่ายจากมือถือครับเนาะมันก็สิบ่คมชัด อ่า แจ๋วครับแจ๋วแจ๋วนี่ครับเป็นทางทางคุณอาครับเนาะนี่ เป็น L สี่ เจ็ดศูนย์แปด ครับ สวยสดงดงามครับสวยสดงดงามระวังติดครับเด้อระวังติดเด้อ นี่ก็ลากถ้อยครับลากถ้อยในทุ่งครับนี่ คือว่าลากถ้อยในทุ่ง จะใส่ที่ สามสั้นนะครับ เที่ยวละสามสั้นก็ ร้อยกว่าก้อนครับร้อยกว่าก้อน อีกทีมหนึ่งก็จะเป็น เทรลเลอร์น้อยกว่านี้ครับแต่ก็ใส่ กับประมาณนี้ครับร้อยกว่าก้อนครับร้อยกว่าก้อนคือกัน ส่วนในเรื่องฟางครับเนาะฟางก็เป็นฟางนับปังครับ สวยครับสวย เขียวสวยครับเขียวสวย นี่ครับเนาะนี่ครับจะให้ จะรีวิวให้เบิ่งครับ จะลงธงก็ได้ครับจะ ลงธงหรือว่าจะขึ้นหลังถนนก็ได้ครับ ก็ต่อพ่วงครับต่อพ่วงได้ นี่ก็คือว่าโดนลุ่มครับโดนจะโดนลุ่มครับ สองลุ่มหนึ่ง อัด อัดท่านแน่บ่บ่ท่านแน่ก็แล้วแต่แล้วแต่ครับสภาพ นี่ครับมันลากมาทีละสองครับ ปั๊บนั่นนี่ครับนี่ นี่ครับวิธีการขึ้นเฟืองขึ้นจับใส่ครับจับใส่ไปทั้งเทิงครับเอ่อนอนใส่ไว้แล้วก็มาขึ้นที่หลังครับ เสียบปั๊บเสียบปั๊บ จะง่ายครับจะง่าย นี่ครับอีกทีมหนึ่งคุณครับคุณคุณครับเด้อ ทีมหนึ่งจะจอดอยู่ไกลครับจอดอยู่ไกล พื้นที่ตรงนี้จะเป็นเฟืองหน้าปังครับเป็นเฟืองเฟืองหน้าปังสวยๆครับสวยๆ คลิปนี้ จะเป็นการนำเสนอครับ นำนำเสนอรถถ้อยครับเนาะนำเสนอรถถ้อย ในส่วน ของเครื่องอัดนี่ครับ เดี๋ยวมืออื่นครับมืออื่นเดี๋ยวผมจะลงให้เบิ้ง ว่า ผมอัดหน้าปีการสึกหรอตรงใดการระวังตรงใดเดี๋ยวผมจะลง เดี๋ยวผมจะนำเสนอครับจะนำเสนอว่า สิ่งใดที่เฮาระวังครับที่ที่ควรระวังไว้ครับ เอาละครับเอาละครับตอนนี้ก็ ขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณที่รับชมครับ เมสซี่หนึ่งสองสี่ครับต่อพ่วง ครับคูปตาครับ <laughs> เฮ้ยบ่แม่นบ่ผิดเนาะเว้าบ่ผิดนะครับเนาะ คูปตา L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับต่อพ่วงครับเมสซี่หนึ่งสองสี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเด้อครับ พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ